สวัสดีครับวันนี้พบกับพงวันนา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง หลังห่างหายกันไปนานนะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 วันนี้มาได้มีโอกาสมา ดูแลนะครับโคกหนองนาที่เราทำเอาไว้นะครับ ความเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือกล้วยนะครับโตเร็วมาก อันนี้ต้นแค ครับบริเวณที่ได้ปลูกเอาไว้วันนี้ฝนตกด้วยในช่วงเช้า นะครับอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆน้ำเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ ปลาได้ยินเสียงว่าจะวิ่งมาเลยแหละแต่วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารเขาเลยครับ ปลาได้ยินเสียงวิ่งมาเลยแหละ น้ำเยอะมากครับฝั่งนู้นก็จะเป็นนาข้าวเขียวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยที่เราปลูกในช่วงที่คลิปแรกๆนะครับ ออกหน่อมาแล้วนี่ ครับต้นสมบูรณ์มากเลย แล้วก็ออกดอกแล้วครับ เราได้เจอปัญหานะครับในการทำโคกหนองนาในการปลูกมะพร้าว คือง่ายๆเลยที่ครับที่เห็นท่านผู้ชม เนี่ยใบลักษณะแบบนี้เนี่ย คือด้วงหนาม คือเขาจะเจาะฝังไข่แล้วก็ กินน้ำเลี้ยงของใบมะพร้าวของยอดอ่อนมะพร้าวนะครับคือแก้ปัญหาไปแล้วแหละ ตอนนี้ นี่อันนี้ก็โอเคแล้ว นะครับ ตอนนี้ต้นแค สูงท่วมหัวผมอีกครับ เดี๋ยวให้ดู ครับต้นแคลักษณะต้นแคสูงมาก นะครับท่วมหัวแล้ว อันนี้คือรอบๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ใช้มือ คือเราได้ปลูก เงาะไปแล้ว อีกสองแล้วก็ลำไย นะครับปลูกในแถวของ ต้นกล้วยนะครับ คือเราจะให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ไม่ต้องรดน้ำเป็นปลาได้ยินเสียงแล้ววิ่งมาเลย น้ำ คือเขารู้ครับให้อาหารเขาทุกวัน ได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมาเลย ก็โอเคนะครับความคืบหน้า เนาะดูกล้วย แต่คลิปแรกๆคือ ท่านใดที่ได้ชมก็จะรู้ว่าการเจริญเติบโตมันเร็วมาก ครับดูกล้วย ท่วมหัวแล้วตั้งแต่ปลูกเล็กๆ ตะไคร้ก็มี นะครับ ตะไคร้มะพร้าวหัวข่าเราก็ปลูกเอาไว้นะครับ อาจจะพวกไม้ยืนต้นก็มีนะครับขี้เหล็กมันจะเกิดตามธรรมชาติ ที่ดินเราขุดออกมา เยอะมากครับ อันนี้ก็ขี้เหล็กเหมือนกัน เราก็จะปล่อยไปก่อนเดี๋ยวคอยเราให้เขาโตสักนิด เราก็จะแต่ง ว่าเราให้เขาอยู่แบบบริเวณไหน อันไหนที่เกะกะเราก็จะตัดออกอันนี้มะพร้าว แล้วก็กล้วยหอมนะครับบริเวณฝั่ง สระ น้ำเต็มหมดแล้วครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆตอนนี้น้ำเต็มแล้ว กล้วยก็โตเร็วมาก เดี๋ยวจะพาไปดู มันเทศญี่ปุ่นนะครับที่เราปลูกเอาไว้ด้วยอันนี้ก็จะเป็น หม่อนหรือว่า มัลเบอรี่ ครับได้มาปลูกอีก2ต้น บริเวณขอบสระนะครับ หัวข่าเราก็ปลูก ครับ นี่ครับหัวข่า บริเวณรอบๆนี่ แต่ยังไม่รัดเลยนะครับเพิ่งปลูกได้ไม่กี่วัน เดี๋ยวพาไปดูมันเทศนี่นะครับท่านผู้ชมมันเทศม่วงมันเทศญี่ปุ่น จะใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับเกือบปีกว่าจะได้เก็บ ใบก็จะม่วง แตกต่างจาก มันเทศบ้านเรา อันนี้คือขอพันธุ์คุณน้าเข้ามาอีกครับรัดแล้ว อันนี้คือมันเทศบางของบ้านเรา นี่คือมันเทศเขียว ใช้เวลาไม่กี่เดือนครับก็จะได้เก็บ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆ360นะครับ นี่ตั้งแต่ขอบสระไปถึงนู่นเลย นั่นแหละครับยาวไปถึงนู่นเลย ถึงนา อันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศโดยรอบรวมๆของโคกหนองนาที่เราทำคือห่างไปเยอะห่างหายไปเยอะหลายหลายเดือน ที่ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดู อันนี้ข้าวครับ ประมาณ2 ไร่ อันนี้ก็เลี้ยงปลา ปล่อยปลานิลปลากินพืชนะครับ เป็นปลานิลปลาตะเพียน ใช้ปลานิลหมันแล้วก็ ไม่หมันแล้วก็ปลาตะเพียน อันนี้น้ำจนเต็มสระแล้วครับ ไปเราเจอกันคลิปหน้าครับว่า จะพาไปชมอะไรเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ การเจริญเติบโตก็โตเยอะแล้วครับกล้วยในบริเวณ โอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย